แต่ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า พื้นที่ผมนี่มันจะก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างของอุทยานแล้วก็ป่าสงวนนะ จะระวัดทั้งหมดเลยหรือว่าจะตัดของอุทยานออกไป ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ว่าทั้งหมดเลยแหละ
ถ้าเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์ ให้แล้วเสร็จก่อน หรือว่าทำความเข้าใจบอกว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไงแล้ว จัดการยังไงค่อยว่ากันต่อ
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับและจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับคือ1ใน5รีสอร์ทและโฮมสเตย์ที่เป็นเป้าหมายในการรื้อถอนของภาครัฐครับแต่ในขณะนี้ยังไม่ได้ข้อยุติครับเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ต้องการให้เจ้าที่ภาครัฐชะลอการรื้อถอนออกไปก่อนจนกว่าจะมีการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินครับ สำหรับม่อนดูดาวเป็น1ใน5รีสอร์ทที่เป็นเป้าหมายในการรื้อถอนของเจ้าหน้าที่บนพื้นที่ดอยม่อนแจ่มตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังจากตรวจสอบและมีหลักฐานว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้เนื่องจากมีการใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์และมีการเปลี่ยนมือให้กับนายทุนหรือนอมินีเข้ามาประกอบกิจการแทนแต่ทางด้านเจ้าของม่อนดูดาวยืนยันกับทีมตัวจริงสนามข่าวว่าตนจะเป็นนายทุนหรือนอมินีไปได้อย่างไรในเมื่อเป็นที่ดินดั้งเดิมที่อยู่มาจากรุ่นสู่รุ่น
ตอนนี้ก็คือเจอปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ คือ มันมีข่าวแล้วก็เป็นบอกว่าจะขึ้นมารื้อเห็นข่าว เขาให้เหตุผลว่าผม ให้เป็นนายทุนเป็นนอมินีบุกรุกพื้นที่ป่าเงี้ยแต่จริงๆผมที่นี่ผมไม่ได้เป็น นายทุนไม่ได้เป็นนอมินี ผมเป็นเจ้าของจริงๆโดยกำเนิดมาที่นี่ครับ พื้นที่นี้ผมสืบทอดมาจากปู่ปู่มาให้พ่อ แล้วพ่อผมก็รับช่วงมาจากพ่อเขา ผมเป็นคนดั้งเดิมจริงๆที่นี่เลยครับ ประมาณปี 2562 ที่เจ้าหน้าที่มาขึ้นมาสำรวจที่เราทำเป็นโฮมสเตย์นะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นมาสำรวจ เราสำรวจมาถึงตรงนี้แหละ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า พื้นที่ผมนี่มันจะก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างของอุทยานแล้วก็ป่าสงวนนะ แล้วก็เรา จะระวัดทั้งหมดเลยหรือว่าจะตัดของอุทยานออกไป ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ว่าทั้งหมดเลยแหละ ตอนหลังๆก็รู้มาว่าทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกมาว่า พื้นที่ผมเป็นพื้นที่ง้อเป็นพื้นที่บุกรุกพื้นที่ใหม่
ตัวจริงสนามข่าวได้เข้าไปสำรวจพื้นที่โดยรอบ และเข้าไปพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ชายวัย 81 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ม่อนแจ่มตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้ ได้ให้ข้อมูลว่าชาวบ้านไม่ต้องการโฉนดที่ดิน ชาวบ้านอยากได้เพียงกรรมสิทธิ์ ให้ได้ทำมาหากินเพียงเท่านั้น
นี่กับ ปู่ย่าตายายมานะครับ อายุ81ครับ เกิดพ.ศ. 2485ครับสมมาปลูก เฟงแล้วก็ ทำไร่ปลูกข้าวต่อมาก็ ในหลวง แล้วก็หม่อมเจ้าพิศแลเขามาเนาะเขามาส่งเสริมทานถนอมหรือว่า มา ส่งเสริมให้ปลูกผักปลูกผลไม้ต่างๆเนี่ย เขาอย่าให้เขา ฮื้อที่เอาที่เขาทำจริงนะ เอาให้เขาทำจริงต่อไป แต่ ชนูนี่มาเอาละให้เขา ออกกรรมสิทธิ์ให้เขาทานไป ตอนเจ้าหน้าที่เขา มันหมามาลกกงเขา แล้วก็หมามา อย่างอีอันนะไหนๆเขาทำแล้วหรอเสียแล้วหรอ ต้นไม้เขาก็มาได้ขยายไปป่าเขาก็มาได้ขยายไปเป็นที่เก่าเนี่ยกรรมสิทธิ์เขาอยากทำอย่างก็แล้วแต่เขาเป็นบ้านอยู่ก็ เป็น โฮมสเตย์ก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ เขาใครเอาอย่างนี้
ขณะที่มุมมองของคนรุ่นใหม่ อย่างสุรชัยเมธาอนันต์กุล เป็นหนึ่งในลูกหลานของชาวม่อนแจ่ม ที่เรียนจบคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ มีมุมมองว่าชาวบ้านที่อยู่มาก่อนประกาศเขตป่าสงวน ก็ควรจะมีสิทธิ์ และใช้ประโยชน์ในพื้นที่ และมองว่าทางรัฐเป็นผู้ถือกฎหมายอยู่ การที่ชาวบ้านจะไปสู้ในเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องยาก จึงอยากให้ทางรัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินเป็นอันดับแรก
จริงๆผมมองว่า แค่พิสูจน์ตาม หลักกฎหมายก็ได้แล้วนะพี่อย่างเช่น พิสูจน์ว่า ตรงนี้เป็นที่ของใครสวนข้างเคียงเป็นยังไงแล้วคนนำรังวัดน่ะ ใครเจ้าของที่ไปนำรังวัดถึงจุดไหนมีการปักหลักเขตชัดเจน แล้วก็อาจจะมีการถามไถ่ถึงบรรพบุรุษว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเนี่ยของใครอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยราชการอ้างว่า เราเป็นคนนอกพื้นที่มาทำแต่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเขาสืบจริงๆนะครับ เราก็เป็นญาติๆกันเลยล่ะครับ ไม่ได้คนจากนอกพื้นที่เลย มติปี 42 เนี่ยครับก็คือ ชาวบ้านคือ ไม่ทราบเลยนะครับว่า การพิสูจน์สิทธิ์ ของรัฐบาลเนี่ย ของทางภาครัฐเนี่ยเป็นยังไง ไม่เคยเห็นมาก่อนว่า หลังจากมติออกไปแล้วเนี่ย การพิสูจน์สิทธิ์มายังไง แล้วก็ใครเป็นเจ้าของครอบครองยังไงคือชาวบ้านเนี่ยไม่ได้รับรู้ด้วยเลย ดังนี้เนี่ยคือทางราชการเนี่ยหลายครั้งนะครับเขาก็บอกว่าเขาได้พิสูจน์สิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งชาวบ้านหรือว่าอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่รับรู้เลยว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไง ใครเป็นคนนำชี้ ส่วนข้างเคียงเป็นใคร คือชาวบ้านไม่รับรู้เลยครับ การพิสูจน์สิทธิ์ที่ทางราชการอ้าง ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์ ให้แล้วเสร็จก่อนหรือว่าทำความเข้าใจบอกว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไงแล้ว จัดการยังไงค่อยว่ากันต่อ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ นายอิสระสิริสายญาติให้ข้อมูลว่ามีการร้องเรียนว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยหรือสถานบริการนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากจึงได้เข้าไปทำการตรวจสอบปรากฏว่าใน 122 รายมี 36 รายที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือการบุกรุกใหม่การบุกรุกเพิ่มเติมมีการทำสถานบริการในลักษณะของนอมินีทำให้ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของการเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรในตอนนั้นก่อนมีมติครม.ตอนนั้นได้เรียกร้องในเรื่องของขอที่อาศัยทำกินดังนั้นทางราชการจึงผ่อนผันให้ได้ทำกินโดยไม่ดำเนินคดี ขณะเดียวกันในมุมมองของทางราชการได้มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ประกอบไปด้วย 3 ประการได้แก่การใช้ประโยชน์ที่ดินผิดไปจากที่ตกลงกันไว้การขยายขอบเขตพื้นที่ใช้ประโยชน์ใหม่เกินกว่าที่เคยตกลงไว้เดิมและการขายสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ให้กับนายทุน
นะครับมีพี่น้องประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยทำกิน จำนวน900กว่ารายที่ผมเรียนนะครับ ดังนั้น จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยคือพื้นที่อาศัยทำกินนะครับซึ่งจะไม่มีสภาพป่าเลยตอนนั้นจะมีสภาพป่าเต็มไปหมดตอนนั้นนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำกินเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเปลี่ยนไปก็มีการขยายพื้นที่ท่านเอาภาพปัจจุบันไปเทียบ ท่านเรามีข้อมูลตรงนี้อยู่ในย้อนอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นสำคัญ นะครับนี่คือสีแดงคือพื้นที่ที่กันออกซึ่งผมได้นำเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินไปแล้วว่ามีการดำเนินการตามขั้นตอนการประกาศเขตป่าอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ทำกินทั้งหมดไม่ได้เป็นที่เคยอยู่อาศัยมาก่อนไม่ได้นะครับนี่คือพื้นที่สงวนหวงห้ามนะครับ ดังนั้น เห็นว่านะครับอันนี้ แล้วจะเห็นว่าเนี่ยพื้นที่เราดำเนินคดีนะครับ เฉพาะลายเฉพาะแปลงที่ บุกรุกใหม่บุกรุกเพิ่มซื้อขายเปลี่ยนมือและสนะนอมินี เราไม่ได้ดำเนินการโดยเหวี่ยงแหนะครับมีการดำเนินการสอบสวนส่วนความนะครับเอาภาพถ่ายอากาศมาเปรียบเทียบอย่างชัดเจน ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ไม่อยู่ในคดีตรงนี้ท่านอย่าระแวงนะครับ เราคุ้มครองท่านไม่ใช่เราคุ้มครองครับมติกรม30 มิย41คุ้มครองท่าน นะครับให้ท่านทำกินโดยปลอดภัยนะครับแล้วทางราชการโดยเฉพาะโครงการหลวงก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตท่านอยู่แล้วนะครับท่านไม่ต้องกังวลครับ
บริบทของความขัดแย้งในพื้นที่ม่อนแจ่มระหว่างภาครัฐและชาวบ้านเกิดขึ้นมาหลายครั้งครับ ทางออกของการแก้ไขปัญหาจึงไม่ได้ขึ้นอยู่ข้อบทกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ท้าทายก็คือม่อนแจ่มในวันนี้มีคำว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และมีกลิ่นอายของการเมืองเข้ามาในพื้นที่ เสียงบริสุทธิ์ของชาวบ้านกับความเป็นธรรมที่ภาครัฐต้องการจะหยิบยื่นให้ จึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองหลังจากนี้ครับ